ไปเลย
เรียบุญ
ครับ
บุญเนี่ย
ครับ
บุญดู
รถเข็นอะไรครับ
กินหมา
เข็นม้า
ข้าง
รถเข็นอะไรครับ
กินมา
เข็นอะไรครับ
เอ็มเอ็มเห็นเห็น
บึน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 อ้าวตกรถแล้ว ไอตัวอะไรอ่ะ
รถเข็นอะไร
ตัวแฮะ
แพะ
แฮะ
แพะ
แฮะ
อ๋อแกะ
แฮะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวละเอีย
ฮะ ตัวอะไรนะ
กวาง กวาง
บ้าง
ฟาง
ตัวเล็ก
อันนี้ตัวอะไร
ตัวเล็ก
ตัวนี้ อันนี้ตัวอะไร
เขือ
เสือ อันนี้ตัวอะไร
มา
ม้าอะไร
มา
ม้า
มานี่
ม้าลาย
มาเลย
อืม
ฮับเอ็ม
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
บู
ฮิปโป
ปาก
ปากกว้างๆอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ปอ
บ่อ บ่อกินหยังบ่อกินหยัง
บ้า กินว่า
บ่อกินงัว
กินหญ้า
บ่อคือ
กินหญ้า
บ่อคือยืนไม่ได้ครับ
ขาเบี้ยว
อันนี้ตัวอะไรดิ
ดิ้ง
ลิงกิงคอง
อะไรหรอ
ตัวอะไร
กินหมูเอ๋
สิงโต
กินลูก
ตัว
อีรถ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
หมา
หมา
อีข้าง
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อีข้างไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
มาเมียน
หมี
โมเมน อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอัพ เอ้า
เรียกหนู
หืม
เออ
นี่ตัวอะไรบอกว่าอะไรตัวอะไร
เออ
อุดอุด
อดอดได้ มา อืม